สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งของวันที่ 15 เนาะค่ะ วันเสาร์ที่ 15 วันอาทิตย์ บอกพี่น้องเลขออก นี่วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนเนาะค่ะเนาะ เดือนมิถุนายน เอาเคิ่งเดือนของเดือนมิถุนายนไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้ว มีผู้ฝันดีจังไดบ่น้อ เว้าสู่ฟังหน่อยเด้อ ผู้ใดฝันดีก็ได้พี่น้อง มื้ออื่นวันอาทิตย์ เลขออกวันอาทิตย์บ่ มื้ออื่นนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา หลายๆ สาย หลายๆ สายด่วน สายวิ่ง สายแล่น เล็งๆ เข้ามา เพราะว่าถ้าใกล้มื้อหวยออกนี่ สายด่วนสิเข้าเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าเลขวิ่งตัวเดียว หรือว่าเลขประมูลเนาะค่ะ ถ้าใกล้มื้อนี่มักจะมีเข้ามา เพราะว่าการประมูลเขาเจ้ากะประมูลกันให้เป็นมื้อสุดท้าย คือประมูลกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวมีหยัง แม่ครัวมีสายด่วนเพชรบูรณ์ เป็นคลิปแรกที่เพิ่นส่งมา แต่กี้แต่ก่อนเฮาได้หลักหน่วยบนของเพชรบูรณ์มาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่กี้แต่ก่อนเฮาได้สายด่วนเพชรบูรณ์มาอยู่ บ่แม่นสายด่วน เลขหลักหน่วยบนนี่ เฮาได้มาหลายงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา รอบนี้กลับมาอีกแล้ว สำหรับสายของเพชรบูรณ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวก็สิเคยเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิเคยเห็นเคยเบิ่งอยู่ว่าหลักหน่วยบนเพชรบูรณ์นี่ แต่ก่อนนี่ เยี่ยมมากค่ะพี่น้อง เข้าตรงๆ เลยเนาะค่ะ เอา รอบนี้เพชรบูรณ์กลับมาอีกแล้ว กลับมาแบบใด เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะ อ้าว สำหรับผู้ที่สั่งจองเด้อค่ะเด้อ พระศรีวลีกับหลวงปู่ทวด แม่ครัวไปส่งวันจันทร์ได้รับเบิดสุคนแล้วเด้อค่ะเด้อ ผู้ที่สั่งจองใหม่ก็สั่งจองเข้ามาเด้อค่ะเด้อ ชุดหนึ่ง 999 บาท เปิดดวงฟรี จองหนึ่งชุด เปิดดวงฟรีหนึ่งคน มื้อนี้แม่ครัวสิมาเปิดดวงตอนบ่ายๆ เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าตอนเช้าแม่ครัวสิไปเอาค่าครูเพิ่นมาซะก่อน <laughs> แม่ครัวสิไปหาค่าครูมาให้ปู่ก่อน เพราะว่าพี่น้องเอฟซีโอนเข้าในบัญชีแม่ครัวเนาะค่ะเนาะ เอา หลายๆ คนว่า โอ้ย คือนานเว้าแท้ แม่ครัว คือนานเว้าแท้ เอ้า แม่ครัวลืมตัวอันหนึ่งตัวพี่น้อง ผู้ที่เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ คนที่จะเข้ากลุ่ม กลุ่มรัฐบาลไทย หรือว่ากลุ่มส่วนโตของแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ เบอร์แอดไลน์เข้ามาเบอร์เก่าเด้อค่ะ แต่ว่าโทรบ่ติด หลายๆ คนหลงโทรเข้ามาบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิลงเบอร์ใหม่ให้อยู่ แอดไลน์เข้ามา 0985681108 นั่นคือเบอร์แอดไลน์เข้ามา อยากว่าบอกว่าขอเข้ากลุ่ม ผู้ใดเฮ็ดหยังคือสิแอดไลน์แบบใดกะ แอดเข้ามาได้เบอร์นั่น ส่วนเบอร์โทรบาดนี้ ส่วนเบอร์โทร โทรมาได้ที่ 0981927925 อันนี้เบอร์โทรที่โทรได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เบอร์โทรที่โทรได้ เพราะว่าแม่ครัวนี่รับโทรศัพท์บ่ไหว คือจั่งมื้อนี้มื้ออื่นเนี่ยบ่เห็นสายนั่นสายนี่ พี่น้องเอฟซีโทรเข้ามาหาแม่ครัว บ่แม่ครัวผู้เดียวรับบ่ทัน บาดนี้ผู้ใดค่ะ ถ้าเข้ามาแล้ว เข้าไปในกลุ่มแล้ว แม่ครัวลงตัวเลขแนวทางตัวใดที่พี่น้องบ่เห็น แม่ครัวก็สิส่งเข้าไปไว้ในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าแม่ครัวเนี่ย อันคันรับผู้หนึ่งแล้ว ผู้หนึ่งผัดสิบ่ได้รับ ผัดเป็นสายซ้อนจั่งซี้นะ แม่ครัวก็เลยบอกว่าลดต้นทุนในการรับโทรศัพท์ลง ก็เลยว่าถ้าไผอยากเข้ากลุ่ม อ่ะ ก็ทักเข้ามา คือมื้อนี้ละแม่ครัวสิลงสายด่วน หรือว่าประมูลอันโน่นนี่นั่น ของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา โทรเข้ามาได้ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เด้อค่ะ ผู้สิเข้ากลุ่มนำแม่ครัว มาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ใกล้มื้อสิแม่ครัวจะลงตัวนั่นลงตัวนี้ ให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอา มาคุยกันเรื่องสายด่วนเพชรบูรณ์ อันนี้เป็นคลิปแรก บ่ต้องขอเบิ่งใบคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปแรกที่แม่ครัวเอามาลงแต่ก่อนเนี่ยก็มีแต่เลขหลักหน่วยบน ที่เพชรบูรณ์ส่งมาให้เฮาก็ถือว่าแม่นมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอบนี้สายด่วนเพชรบูรณ์ มาแบบใด มาแบบจับคู่ มาแบบจับคู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่หลายตัว ตัวเดียว หางเดียว ตัวใดคือนั่นเว้าแท้ เอา ใจเย็นๆ พี่น้อง หนังดีตอนจบ หนังดีตอนจบ อันละครนี่พี่น้อง หนังบู๊ตอนจบนี่เพิ่นว่า เอ้า หยังคือเป็น เฮ็ดหยังอยู่ คือนั่นเขียนแท้ พิจารณาค่ะ พี่น้อง ตัวเดียว สายด่วนเพชรบูรณ์ตัวเดียว โอ้ย คือมาชนกันหลายแท้เนาะ สิบ่เป็นเลขอั้นซะบ่เนาะพี่น้อง อั้นก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแต่มันถืก จับลอตเตอรี่ไว้หลายๆ พี่น้อง ฟ้าวไปเอาลอตเตอรี่ไว้หลายๆ เลขท้ายสองตัว จับไว้ค่ะ สามตัวบ่ได้สองตัวได้สามตัวที่มันติด 17 จับไว้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง ลอตเตอรี่ยังมีขายค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ลอตเตอรี่ยังมีขาย ต้องทันค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้แม่ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง คันเฮาบ่มักเฮาก็บ่ทันจัด เบิ่งไว้ซะก่อน เพราะว่าเป็นคลิปแรก ถ้ารอบหน้ามา พี่น้องมาต้องทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ให้พี่น้องโชคดีกับสายด่วนเพชรบูรณ์ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีสุผู้สุคนเด้อ ถืกหวยรวยเบอร์ อันเดินทางไปไสไกลๆ ขอให้ปลอดภัย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยน้ำใจไปตลอดเด้อค่ะ แม่ครัวสวัสดีค่ะ